ผมนายพิจิตร พรหมจารีครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดครับครับวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ได้มาร่วมจัดกิจกรรมนะครับโดยมี ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนทั้งหมด101โรงเรียนนะครับได้มาจัดกิจกรรมเพื่อที่เป็นทักษะอาชีพ นะครับพวกผลิตภัณฑ์ของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนการสอนเครื่องใช้นะครับประจำตัวพวกนี้นะครับมาวางจำหน่ายเป็นการฝึกอาชีพให้กับลูกๆนักเรียนของเรามาร่วมกิจกรรมนี่คือน้ำอะไรครับ อันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบที่โรงเรียนได้ผลิตเองที่โรงเรียนแล้วก็นำมาจำหน่าย ผลิตภัณฑ์นี้ลูกโรงเรียนแล้วก็คุณครูพากัน ดำเนินการ นะครับที่โรงเรียนปกติเขาก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็อยากจะเอามาช่วยโปรโมท นะครับตราดรำลึกของเราบูธนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านคลองพร้าวนะครับที่อยู่เกาะช้าง นะครับซึ่งทางโรงเรียนเขาได้เน้นทักษะเกี่ยวกับอาชีพให้กับลูกๆนักเรียนในระดับโดยเฉพาะในระดับมัธยมศึกษาม.1 ม.2 ม.3 นะครับอันนี้มีผลิตภัณฑ์บ้าง
อันนี้เป็นบราวนี่ค่ะ
คุณครู อันนี้เป็นบราวนี่นะครับ
อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะ
เค้กกล้วยหอมบูธนี้คือบูธของศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาเขาสมิง2นะครับซึ่งมีท่านผู้บริหารแล้วก็มีคณะครูนะครับได้นำผลิตภัณฑ์มาเพื่อที่จะมาจำหน่ายในงานตราดรำลึกของเรา
เขา สละลอยแก้วค่ะ
สละลอยแก้วนะครับ
เป็นของพื้นบ้านของเราค่ะ คือสละค่ะ แล้วเราสามารถนำมา แปรรูปได้ค่ะ เป็นสละลอยแก้ว แล้วก็มีน้ำของเสนานรงค์ค่ะ มีน้ำผลไม้ของเสนานรงค์นะคะ
คือเห็ดเนี่ยเป็นโครงการของโครงการพระราชดำริซึ่งเห็ดตัวนี้เราทำเองผลิตเองหมดเลยนะครับเราจำหน่ายเป็นก้อนด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเราก็มีผลผลิตนำมาให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกัน
วันนี้เราจำหน่ายก้อนละเท่าไหร่ครับ ท่านผอ.
10 บาทครับ
นี่ท่านผอ.
ครับ10 บาทครับครับ
10 บาทครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงแสนตุ้งนะครับก็ต้องพูดถึงน้ำพริกแกงแสนตุ้งนะครับที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากของโรงเรียนนักเรียนได้ทำนะครับเราเพิ่มในวิชาเพิ่มเติมในวิชาการงานนะครับและที่มันเป็นไฮไลท์นะครับที่มาใหม่นะครับก็จะมีน้ำผึ้งนะครับ สารสกัดจากผึ้งชันโรงแล้วเอาน้ำผึ้งของผึ้งชันโรงเนี่ยที่เป็นน้ำหวานมาสกัดในชื่อว่าสารโพรโพลิสสารตัวนี้นะครับมันจะมีคุณสมบัติต้าน แบคทีเรียเชื้อไวรัสนะครับแล้วก็ลดการอักเสบเราก็เลยมาเป็นสารตั้งต้นในการทำยาหม่องของผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนนะครับ
ครับก็ศูนย์ลุ่มแม่น้ำตราดนะครับก็ภายใต้คอนเซปต์ครับเรียนดีมีความสุขนะครับก็มีโรงเรียนทั้งหมด10โรงเรียนนะครับที่มานำเสนองานในวันนี้นะครับโดยตัวแทนของโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายเรานะครับโรงเรียนแรกนะครับเป็นโรงเรียนบ้านฉางเกลือนะครับรักเมืองไทย3นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่มาจากสับปะรดนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบเกอรี่นะครับแยมสับปะรดนะครับแล้วก็ น้ำยานะครับล้างมือนะครับแล้วก็สบู่นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์เป็นฝีมือของนักเรียนนะครับที่มานำเสนอในวันนี้นะครับครับอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับก็เป็นโรงเรียนจาก โรงเรียนวัดบุพารามนะครับก็จะเป็นไข่เค็มไดโนนะครับนะเป็นไข่เค็มจากผลิตภัณฑ์ของนักเรียนนะครับ นะแล้วก็เป็นแคตัสนะครับนะก็เป็นฝีมือนักเรียนโดยผ่านกิจกรรมชุมนุมนะครับของโรงเรียนนั่นเอง
อันนี้จำหน่ายไหมครับอันนี้
ก็วางจำหน่ายด้วยครับวางจำหน่ายด้วย
จำหน่ายด้วย
ขนมปังพายสับปะรดค่ะ
บาง พายสับปะรดนะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูว่ารสชาติมันจะโอเคขนาดไหน
ครับ
อร่อยค่ะ
จากผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน
ครับ ใช่
บ้านฉาง
บ้านฉางเกลือครับ
สุดยอดเลยครับ
เยี่ยมครับ
เยี่ยม โอเคนี่คือศูนย์เครือข่ายทัศพลซึ่งเป็นศูนย์เครือข่ายหนึ่งในทั้งหมด11ศูนย์เครือข่ายของสำนักงานเขตของเรานะครับวันนี้ ศูนย์เครือข่ายทัศพล มีทั้งหมดกี่โรงเรียน
มี11 ค่ะ
11 โรงเรียนวันนี้นำผลิตภัณฑ์มา2 โรงเรียนเราจะผลัดเปลี่ยนกันมาตามที่บอกนะครับ
มา 2 ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านพงตะเข้
อันนี้ของพงตะเข้เป็นผลิตภัณฑ์จากผัก
เด็กๆ
เด็กๆเป็นผักปลอดสารพิษ
ค่ะ น้ำดื่มจากโรงเรียนชุมชนวัดท่าพริกค่ะ พอดีทำในหมู่บ้านเรามีโรงงานน้ำดื่มที่ได้มาตรฐาน เราก็เลยไปทำ MOU กับเขา แล้วก็เขาทำเรื่องของอย.ให้ด้วยค่ะท่านผอ.เมนูนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าไปบ้านงานชนตาจะมีบ้านงาน งานบวชงานบุญ ก็จะเป็นผักแหนมกินกับแกงป่าค่ะ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วยกวางตุ้งที่เด็กๆปลูกค่ะ แล้วก็จะมี ขิง ค่ะ อร่อยมากค่ะท่านผอ.
กล่องละเท่าไหร่
เดี๋ยววันหลังจะให้
กล่องละเท่าไหร่ครับ
กล่องเท่าไหร่คะ35ค่ะ3กล่อง100นะคะ
หลวงครับ
ศูนย์ปทุมหลวง
ครับผมครับเป็นศูนย์อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ครับวันนี้เรานำนวัตกรรมทักษะชีวิตกับทักษะอาชีพของเด็กมานำเสนอครับ ครับ
ชุมชนวัดอ่าวช่อ นำอะไรมาบ้างครับวันนี้
อันนี้มีชานมไข่มุกค่ะ
มีชานมไข่มุก
ค่ะ แล้วก็ไข่ม้วนสอดไส้
ไข่ม้วนสอดไส้
อันนี้เป็นผ้ามัดย้อมนะครับครับอันนี้ สีที่เกิดจากนี้คือสีล่าจากเปลือกต้นตะบูนครับ
ต้นตะบู
ตะบูนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของตำบลหนองกระทรงนะครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เป็นติดหนึ่งในท็อป 10 ของประเทศนะครับ
มีไหม
ที่อื่นยังไม่มีครับ
ไม่มีมีที่เดียว
ครับมีที่เดียวครับ จะเห็นว่านักเรียนกับคณะครูเรานะครับ
ทีเดียว
จะทำเหมือนกันหมดนะครับครับ
ภูมิใจเสนอโรงเรียนบ้าน
ไม้รูดค่ะ
ไม้รูดนะครับโรงเรียนบ้านไม้รูดนำอะไรมาวันนี้
วันนี้มีวงดนตรีค่ะ ชื่อไม้รูทค่ะ แล้วก็ด้านในจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผ้ามัดย้อมค่ะ อันนี้มีน้องมัธยมค่ะ มือกลองจะเล็กสุดจะเป็นน้องป.5
ไปยามหนาวมันเกยกันเริกมาชอบตรงที่เธออ่อนจุดตามเนื้อไม่เมียนคำนึงคิดจะรอสิ วัยรุ่นรักไตร กถาเจียคนไปตามจากเนียนทน